สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป คลิปชนคลิปนะครับผม ตามใจ FC คุณอภิลักษ์กิ่งเกตนะครับ ขอมาอยากเบิงสอพรพิมลเจอพรไพลินแอดเทวดาเจอภูมินรินทร์สิงห์ฟังสาย แต่ว่ามื้อนี้สอพรพิมลก่อนครับปะทะพรไพลินครับไผเป็นไผรอลุ้นรอเชียร์ครับ มาเริ่มกันที่สอพรพิมลกันเลยครับผม เป็นบั้งไฟที่มาจากบ้านธาตุลุ่ม ตำบลสหธาตุอำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ข้อมูล FC ส่งมาให้ครับ คุณอาร์มฟรีดอมแมนนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณจากใจครับ ก่อนหน้านี้ลุงหลอดอาจจะบอกผิดไปก็กราบขออภัยเป็นอย่างสูงครับ มารอลุ้นรอเชียร์บั้งแรกสอพรพิมลเชิญสลาลา
ไม่เราเร็ว
ผลฐานคือ สอพรพิมลครับผม รอลุ้นรอเชียร์ไผเป็น FC สอพรพิมลมื้อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านหนองคุณ ตำบลเด่นลาด อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มารอลุ้นรอเชียร์กัน FC สอพรพิมลครับ เมื่อวานได้ สี่ร้อยสามสิบห้า ครับมื้อนี้คุณทำได้ไหม แต่ว่าอาจารย์สร้าง และทีมงานก็บอกว่าชุดใหม่ล็อตแรกครับ
วังหันพงศิริฟาร์ม
รอลุ้นรอเชียร์ครับสิเป็นอย่างไรครับ
ลูกหลานทีมงานสอพรพิมล จากท่าเชิงสหธาตุเครื่องในเมืองอุบล นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆมัดนี่มัดใหญ่มัดหนักมีหนักมีนอก
หน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้น แล้วครับผม พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน
หัวเอกในสนาม
บอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี ขอให้โชคดี ขอให้ขึ้นสูงสูง
ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ไปที่งาน สอพรพิมล จง โชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปเลยลูกไปเลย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  สุดยอดการเดินทางครับ ที่ลี่เลย สอพรพิมลครับ
แก้ว
สุดยอดการเดินทางครับ
เมื่อเด้ยเมียว่าให้ไล่บางนี่ละพะนะแต่ว่าไล่ไปแรงไปนอนหมองอื่นมันว่ะ
สุดยอดครับก็สู่ข้อโจครับ
เนี่ยแม่นผู้ใดล่ะ
ล่างไป ล่างไป
เอาบังไฟบ่
ล่างไป เบรกแล้วนะครับ
ตุหางกับเกหางนะครับมั่วหนึ่งตัวมาแล้วพี่น้อง
ก็สู่ข้อโจครับ สวยงามมากๆการเดินทางดี
บัตรสี่ร้อย ก็
ข้อสู่ข้อโจครับ
หางดี
หางดีครับเบื้องต้น
หางเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้นหางดีครับ
เขาบอกสิโต้ไทยนี่
เนียนมากๆครับส.พรพิมล
เพราะว่า แรกๆหางดีนะครับเนื่องจากตอนขึ้นที่แรกเอาหางมาแกงมือบาด
เอากันต้องโต้กันน่ะแม่นว่าไอ้ อาจารย์ ต้องโต้กันน่ะ
เบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไป
เป็นบั้งไฟเลขสูงมาก
เบื้องต้นดีแล้วบินได้สูงครับ
สิเกียบสอนบ่มี
อาการเดินทางยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทีมงานส.พรพิมล
เดินทางยอดเยี่ยมครับ
ดาวลูกพุ่งแดงแห่งพ่อสอนี่นะครับ
มีตั้งแต่เบา
ส.พรพิมล
ตีเส้นขีดเส้นทะลุทะลวงทุกองศาพี่น้อง
อย่าลืมว่าหาร้อยหาวิ่งอ่ะมันกินมาแล้ว
จังหวะสุดท้ายของการว่างหาง
นี่
ลงโตเมนเบียดออกด้านขวามือผู้บรรยาย ตอนนี้ควันยังติดโปรยปลายบางๆโอกาสตั้งมา ต้องลุ้นต้องติดตามเนื่องจากว่าเป็นบั้งไฟราคาสูงนะครับพี่น้อง แต่การเดินทางถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
การเดินทางสุดยอดแล้วครับ มีบั้งไฟบางนี้แหละครับเจ็ดแปดแปดเพียงหกเก้าครับราคาสุดยอดครับ
แต่ถ้าเห็นจังสิกูขายแม่
เบาพอเนาะ
หกเพียงก็มีครับมีทุกราคาแต่ว่าติดเพียงครับ
เพิ่นจะได้เงิน
บางคนก็หกเก้าครับเจ็ดเก้า
เป็นบั้งไฟ
เยอะแยะมากมายครับ
ราคาสูงเลขสูง บ่ท่านสรุปเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
บ่ทันได้สรุปครับเพราะว่ามันต้องเบาให้ได้สถานเดียวถึงจะข้ามเลขสี่ร้อยได้ครับ
มันก็ยังติดโปรยปลาย
การเป็น
พี่เอ้ย
ปกติธรรมดา
พี่
ครับ
สิข้ามเลขสี่ร้อยบ่ได้ก็คือเจ้าครับ
ข่อยอยู่กับคุณพารักษา
ว่า
ต้องมองเลขสี่ร้อยสถานเดียวครับส.
คุณพาละวาหรือเอาวัดประตูละวา
พรพิมลครับ
เออ
โอ้ยข่อยละปวดหัว มาดีมาดี
ร้อยหกสิบพันบาท
ร้อยหกสิบผ่านไป ต้องมองเลขสี่ร้อยเท่านั้นครับ
ต้องสี่ร้อยสถานเดียวเลยครับ
เบาสถานเดียว
จังสิเป็นตัง
ต้องให้ ต้องข้ามเลขสี่ร้อยให้ได้ครับ
ยังมาเท่าไหร่แปดเก้า
ถ้าเบิ่งกันไปนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นบั้งไฟที่ขึ้นงามนะครับขึ้นงามวางหางงาม
สี่ร้อยถึงจะเป็นตังมันยังไง
ขึ้นงามว่างหางงามครับ
อาจแต่ในเวลาเดียวกันราคาก็งามขึ้นกันนะครับ
ราคาก็งามครับ
ต้องลุ้นต้องติดตาม
ต้องลุ้นต้องติดตาม
มากน้อยซ้ำใดนะครับ เอาเวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้ขยับเข้ามาเป็นเลข
ลุงหลอด
ฟังนะครับเด้อเลขกลมๆนะครับ สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปครับ
โอ้ หายอีกสองร้อยมันได้ดีไป
หาอีกสองร้อยครับ
หาอีกสองร้อยห้าวิไปแล้ว
ต้องหาอีกสองร้อยหาวิ
โดนทิ้งแค่อาตั้งขางหน้ากากเหลื่อมผ้าตัวหนึ่งนะครับ
ลุงหลอกสิปล่อยคลิปยาวแล้วฟังบรรยายไปเรื่อยๆครับบั้งไฟมันอาจสิบ่เห็นครับ
ให้ความสนใจกับหาง ของสอพ่อพิมล เทพลักกี้ของพ่อสอนี่นะครับ
เทพลักกี้ครับ
มันเป็นบั้งไฟที่อยู่ตรงๆการกาการคำนวณคำนวณยาก
พ่อสวัสดีครับ
อ่าประมาณนั้นละได้ ลงบอกไก่ สองร้อยสี่สิบพันเลย
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
นะฮะ คนพารักษาของไปไหนนอกว่าหัน บอก ผู้ว่าเจ้าวัดประตูว่าหันนะ
ห้าสิบก็ผ่านแล้ว สองร้อยหกสิบผ่านไป
ป่าน้ำนะครับเบิ่งไปน้ำเบิ่งภูมิได้เบิ่งหางทองเวลาตอนนี้สองร้อย
เจ็ดสิบผ่านไป
มันเป็นไปได้สี่ร้อยบาท
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ได้บอนะครับ
ลุงหลอดกันนอนเกียกขี้ดินเบิ้งบังไฟเลยครับมื้อนี้ บังไฟมันอยู่ตรงๆครับ เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพมันอยู่สูงลุงหลอดก็มองบ่เห็นหรอกครับ
แต่การเดินทาง
แต่ ฟังบรรยายไปครับ
แต่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดบ่ธรรมดานะครับสามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไป เอาครับ ราคามันสิเบียดสิเฉียดจำได้เฮาก็มารอลุ้นกันไปครับ สามร้อยสิบผ่านไป
บ่ธรรมดาบ่ไปเร็วเอาไงนะครับ สี่มือฟาดลาด ยานั้นออกนานาฬิกานะครับมันติดตัวเจ้าของ
สามร้อยยี่สิบผ่านไป
เบิร์นเบิร์นเบิร์น สามร้อย สามสิบผ่านไป
สามร้อยสามสิบผ่านไป
มันไปมากทั้งไหนเบิร์นเด้อ ครับผมดีใจนะบาย ถูกหรือไม่ถูกคุณต้องติดตามนะครับ เบิร์นนะครับเบิร์นไม่ทันเด้อ เวลาในขณะนี้ สามร้อยห้าสิบผ่านไป
สามร้อยห้าสิบผ่านไป
อ่า ไอ้ที่อาจุดไอ้ท่านอยู่นี่มันต่ำกว่าไปใหม่ได้ได้เด้อ
สบายมาก
อ่าผมใช้ไปทางนี้ครับผม
ตามที่เบิ้งเนี่ยสี่ร้อยนี่บายมาก
มาสร้างว่าแท้เพราะได้หลายคนนั้นคนนี้
ใส่ลูกบังไฟอยู่ไหนสี่เบิ่งกันนะ
สิบผ่านไป
ใส่สี่เบิ่งนะ
มันอยู่แถวๆไฟใหม่ครับ
ไฟไหม้นี่บ่ มันผ่านไปแล้วบ่
มันลงใส่
แปดสิบผ่านไป
แปดสิบผ่านไป
มาก็ครับ
อ๋อนี่เลยบังไฟลูก นี่ครับ
ผ่านไป
เก้าสีผ่านไปโอ้โหบังไฟลอยลงลงลงอยู่นี่ครับเห็นบ่ครับ FC เห็นบ่ครับ ลงบ่ไกลจากพี่จากน้องครับ
สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านไป
อาฝากถึงพี่น้องเป็นพันอย่างนะครับเขาก็ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นยังไม่เก่งนะครับ
นั่นครับบังไฟลงเมไป สี่ร้อยสีผ่านไป
ตามลงมา
ตามละมา
ตึง สี่ร้อยสิบห้า
สี่ร้อยสิบห้าครับผมสอพรพิมลนายแน่มากคุณทำได้ สี่ร้อยสิบห้าครับขอบคุณที่ติดตามเราชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
มาต่อกันด้วยพรไพลินครับ ว่าสิข้ามเลข สี่ร้อยสิบห้า ได้หรือไม่ครับ หรือสิต่ำกว่าล่อลุ้นล่อเชียร์ครับ เป็นบั้งไฟที่มาจากบ้านโนนดูครับหมู่แปดตำบลศรีสำราญอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มีหอดรหัสไปรษณีย์สามสามสองเจ็ดศูนย์ครับผู้ใดสิส่งของขวัญไปให้น้องพรไพลินก็ส่งไปเลยครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ
ฐานคือพรไพลินครับ
นี่มือเดียว
ประเพณีบุญบั้งไฟ
ก็ตะกอนมันได้
บ้าน ดงมั่นครับ ตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ รอลุ้นรอเชียร์ลุงหลอดก็เป็น FC พรไพลินอยู่ครับ
หกโกมาโหลดหกโกมา
ลุงหลอดก็เชียร์บางนี้ครับ เชียร์ซอยกันครับพรไพลิน
ไปหน้าที่ของ
หกแปดหกเก้าครับ
ห้าแปดห้าแปด
ราคาหกแปดหกเก้าครับ
เออให้มันผมที่ไหนยังไง
ราคามหาโหดครับ หกแปดหกเก้าห้าเก้าครับแล้วแต่ครับสูงมากๆรอลุ้นรอเชียร์ครับพรไพลิน
มันหลายกับร่วมมากให้หลวงพ่อ แทงยูพลา พรไพลินเป็นผู้สั่งสรรค์ ขึ้นสูงสูงลงตาซา ทำเวลาได้หลายขอที่มือพรไพลินจงโชคดี สาม สอง ไป
ไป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 ให้ได้ไปให้ได้ ไปให้ได้ ไปได้ครับผม ไปให้ได้ครับ ไปได้เยอะครับ
ของผมหกสิบแปดสิบ
ครับไฟไปครับ
หางยังอยู่ความเลย หางยังอยู่ความเลย
ล่างไป
ทีเดียวนี่ขนาดเลย
ล่างไป ล่างไป
อ๋อ
ไป เรียบร้อย
บอกไงว่าเที่ย
ตามครับกันไหลย้อนขาหัวแห้งสีได้หลายครับ สุดยอดครับ
ไปแย่เปิดเรียบร้อย
เอาไฟแยมเปิดเรียบร้อย
หางดี
หางดีครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไป เกิบมาได้แน่นอนครับรอลุ้นหมวกรถครับ รอลุ้นกันไป
จากบ้างสวยบางๆหางว่างได้ดีแล้ว
หางว่างได้ดีควันติดบางๆครับ
อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
ยังเผาอยู่ครับ
อย่ามาเด้อเห็น
ควันยังมีอยู่
ตาดีออกตาดี
ดับไปตอนนี้ดีมากนะครับดับไปตอนนี้
บอกง่ายๆเลยเสียเอ้ย
ดับไปลูกบอกง่ายครับ
เบาบ่นอ
เบาแล้วครับเบาแล้วเบาแล้ว
เว้ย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 
บ่มีแน่บ่
เว้ยเว้ย เว้ยเว้ยเห็นเด้อ
ควันครับเห็นแต่ควันครับ
มีมี
เห็นตัวน้อยครับ
เอาขันเห็นบาทนี่ เอาขันเห็นบาท
เห็นตัวน้อยๆครับ
ตูดลมท่าดี
เดียว มองเลขสี่ร้อยแล้วครับอันนี้ เอาแต่ว่าลุงหลอดขึ้นแนมเห็นสีเหลืองภาพแล้วครับ
สูงแต่มันเดี่ยวมือซื้อ
ติดทานดีครับกระซิ
ป่าเงินกับควัน
กระสิไหล โยกก้นกลับมาหาพี่หาน้องนี่ครับ
ตาดีที่ทางดีไม่ เบาดี
นี่ครับ
ภาพ
เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพดีครับ
เอาสี่ร้อยนะมันยังกี่พันจะ
แมนครับไม่ต้องกินกวมครับ
ความไปเลยมันใจ
ระดับเบา
คอยเตือนคอยโยกลดระดับเบา
สามร้อยแล้วยังอยู่สามสี่ร้อย
ได้อยู่กับ
ๆเนี่ยขาวครับ
มาเป็นบางช่วงบางช่วงบางตอน
เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพเป็นบาทครับ ความเบามีเห็นครับ ไฟยังอยู่สูงอยู่ครับ นะครับ
ระดับเบา
คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับเบาๆครับ มันที่อยู่ตรงปลายไม้ สองร้อยผ่านไป จากใช่ครับสองร้อยผ่านไป จากนั้นโอ้ ได้อีกเกือบสองร้อยเหมือนครับรอลุ้นกันไปครับ
โอ้ยเมื่อไหร่มันสองร้อยกว่าอยู่แล้ว
ไม่ต้องเบิ่ง ขาว
นะครับผม อยู่ตรงปลายไม้มันสูงครับสูงมากๆครับ และก็เบาครับ โยกตามลมลอยตามลมครับ ลอยลดระดับเบาๆ เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ
ร้อยครับสามสิบพันบาท
สองร้อยสามสิบพันไปครับบังไฟไปไกล รอลุ้นรอเชียร์ครับ บังไฟอยู่ไกลครับ องศามันบังต้นไม้แล้วครับพอสามารถมองเห็นได้ครับ เดี๋ยวรอฟังเวลาจริงครับรอลุ้นรอเชียร์กันไป มองเลขสี่ร้อยครับ สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไปครับ
ความเบาถือว่าสุดยอด
เบาสุดยอดครับ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
สูงอยู่ใช่ไหมคะ
สูงครับสองร้อยแปดสิบผ่านไป
ยัง
ไอ้เขาว่าได้สี่สิบห้าแผลลมมัน นั่นแน่สั่นดิ
ตำแหน่งหางได้หนองเงินนะครับ
สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไป
พี่น้องเป็นพันเทียนะครับพี่น้องเป็นพันเทีย เลขแปดสิบคือเลขที่น่าติดตาม ให้เบิ้งนะครับให้เบิ้งเลขแปดสิบ
เจ้าเจ้าเจ้า
เบิ้งเลขนั่นก่อน
เจ้าเจ้า
เลขแปดสิบก่อนครับ
เลยละ
เจ้าเจ้า
ผ่านไป
ยี่สิบผ่านไปครับ
เก็บที่นี่พอดีหลายแล้ว
ในพี่น้องเบิ้งก้อนขาวนั่น หางอยู่ขวานะครับ
เจ้าละเจ้าละ
หางอยู่ ระดับมือสี่ต่ำนะครับ บ่ได้สูงคักครับ
พี่น้องเบิ้งไฟไก่จะเบิ้งได้หอมเด้อออกมาเบิ้งทางโลกโลกนะครับเบิ้งไปน้ำกันในเรามันบ่ไกลดอกตาม
ตัวนั้น
ชัดเจนนะครับ
สี่ทั้งทั้งต่ำครับแต่บั้งไฟไปไกลครับ
ก้อนขาวท่าน อาสีผ่านไป
ห้าสิบผ่านไปครับ
เจ้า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 
นี่ให้พี่น้องเบิ้งเลขพี่น้อย
เลขสี่ร้อยครับผม
เลขแปดสิบแบบเจ็ดขวบเลยนะครับ
ให้ดูเลขสี่ร้อยครับ
เบิ้งเลขสี่ร้อยบาท
ให้ดูเลขสี่ร้อยครับ
เบาดีมากมาก แน่นอนของเพิ่น
แน่นอนของเพิ่นแปดสิบผ่านไป
นี่ควงฮอดสี่ร้อย
รวมฮอดสี่ร้อยครับรอลุ้นกันครับ
แต่บอลแถไปไหมนะ
สี่ร้อยบ่แตกไปไหมครับแน่นอนของเพิ่น
ด้านด้านซ้ายของขาวของโป๊ะนะครับ เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพโอ้ยจะเป็นงามตาดิ
เลื่อมภาพเลื่อมภาพครับพรไพลินครับ
ยังทำเวลา ตามลงมา
ตามลงมา
สี่ร้อยสิบสามคะแนน
พรไพลินสี่ร้อยสิบสามคะแนน ขอบคุณที่ติดตามเราช่วงหลอด FC สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับสุดยอดทั้งสองค่ายนะครับผมสุดยอดมากๆสอพรพรพิมลได้สี่ร้อยสิบห้านะครับพรไพลินได้สี่ร้อยสิบสามห่างกันแค่สองวิแต่กองเชียร์ตื่นเต้นเร้าใจครับทั้งสองมือทั้งสองวันคนละเวลาแต่ว่าสนุกมากๆครับลุงหลอดนี่เชียร์จนตดแตกเลยครับ <laughs> ม่วนคักม่วนอีหลีม่วนแท้ๆครับปีหน้าฟ้าใหม่ก็อยากให้ FC ไปช่อยลุ้นซอยเชียร์กันครับสอพรพิมลพรไพลินครับเก่งทั้งคู่ครับลุงหลอดเป็น FC ทั้งสองคนนะครับทั้งสองค่ายนะครับแล้วก็ลุงหลอดทำคลิปขึ้นมาบ่ได้มีว่าผู้ใดแข่งผู้ใดผู้ใดชนะผู้ใดแค่ต้องการ แมตช์ที่ประทับใจให้ FC ทุกคนได้รับชมรับทราบกันครับผู้ใดอยากให้ลุงหลอดทำคลิปดีๆแบบนี้ก็กดสองครับ แต่คลิปต่อไปก็จะเป็นแอดเทวดา ปะทะ ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายรอติดตามชมให้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ